รีวิวกล้องวงจรปิด ดูผ่านมือถือได้ พูดคุยได้สองทิศทาง ภาพชัดมาก
สวัสดีครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงและภาพจากกล้อง hiview ภาพโคตรชัด ชัดมากๆ ในที่ที่แสงประมาณนี้ สุดยอดเว้ยเฮ้ย แบบเปิดแอปมาตกใจอ่ะเอออีกล้องตัวนี้เปิดแอปมาตกใจว่าแบบ มันภาพชัดดี แต่ดูในคอมเป็นไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องไปดูกันเออ แต่โดยรวมเปิดครั้งแรกเออประทับใจเว้ยตัวละพัน เดี๋ยวเดี๋ยวแบบค่อยแบบภาพพูดภาพรวมรวมดีกว่าเออ
ดูดิครับสวัสดีครับ ผมจะมารีวิวกล้องวงจรปิด hiview กล้องตัวละไม่ถึงพันประมาณเก้าร้อยกว่าบาท ดูดิ เห็นไหมภาพที่ได้เห็นอยู่เนี่ย ดูภาพแบบเรียลไทม์ผ่านมือถือ เวลาหกโมงเย็นหกโมงครึ่งด้วยเห็นไหมหกโมงยี่สิบหกแล้ว มันก็จัดว่ายังชัดอยู่ ใช้ได้เลยอ่ะ เนี่ย ภาพไม่ค่อย delay เป็นคือรุ่นอื่นนะภาพมันจะ delay ผมรับรู้ถึงความ delay นะรุ่นอื่นนะแต่อันเนี้ย เนี่ย รับ wifi ได้ค่อนข้างดีนะ เมื่อกี้ผมเอาอีกยี่ห้อนึงมา มาตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันจะหน่วงๆหน่อยเออสำหรับแอปที่ใช้คือแอป P พี หก Lite อะไรสักอย่างอ่ะ มันไม่ใช่แอปของ hiview เองเป็นแอปแบบรวมๆยี่ห้ออื่นก็ใช้แอปนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ เป็นรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะเออเนี่ย อันนี้เป็นภาพจากกล้องเนี่ยถ่ายเครื่องตัดดงเครื่องตัดหญ้า อย่างหนึ่งที่ผมชอบคือหนึ่งภาพชัดสองตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันตรวจจับคนได้ไม่แม่น แต่จริงๆอ่ะมันตรวจจับคนได้ค่อนข้างแม่นนะเนี่ยอ่ะดูข้อความ เนี่ยก่อนที่จะไปตรวจจับคนเนี่ยนะ ท่านไปตั้งเนี่ย ตั้งค่า human noise แล้วก็ตั้งเป็นต่ำนะ เพราะถ้าเกิดท่านเป็นสูงอ่ะมันจะมันตรวจจับแม่งทั้งวันนะอะไรเคลื่อนไหวหน่อยมันตรวจจับ แต่ถ้าเกิดตั้งเป็นต่ำอ่ะความแม่นมีค่อนข้างเยอะ อ่ะ เห็นปะ เนี่ยเห็นปะตรวจจับ human noise เนี่ยเห็นปะตรวจจับได้ว่า นี่ตรวจจับได้ว่าเห็นฝ่าเท้าเนี่ยอันนี้เป็นกล้องนะตรวจจับได้ว่าเห็นฝ่าเท้าผมเนี่ย รู้ด้วยว่าเป็นคน เห็นแค่ตีนยังรู้อ่ะเนี่ยเห็นว่า มันมีการ มันมีการวงวงขึ้นมา มีการเป็นกรอบสี่เหลี่ยมว่าไอ้นี่เป็นคนนะเออไม่ใช่หมา อ่า อันนี้เห็นว่าอยู่นอกบ้าน อยู่นอกบ้านเนี่ย ผมอยู่นอกบ้านตรงรั้วมันยังรู้ว่าเออสุดยอดมากเลย อ่า เดี๋ยวเอาให้ดูอีกดูปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเป็นคนปุ๊บมันจะเป็นสีกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวแจ้งว่ามีการตรวจพบบุคคล คือตอนแรกอะผมคิดว่ามันตรวจไม่แม่น อันเนี้ย มีรั้วคนอยู่ตรงรั้วตรงมุม มันก็ตรวจจับได้เออ ค่อนข้างว่าค่อนข้างแม่น ตอนแรกผมตรวจจับแบบขั้นสูงอะใบมงใบไม้พัดหน่อยแม่งตรวจจับแจ้งเตือนไร้สาระมากเลยเออ แต่เนี่ยนะจับ humanoid คือจับมนุษย์นี่ มันจะแยกเป็นการจับ humanoid เห็นปะ humanoid คือมนุษย์ กับจับความเคลื่อนไหวแต่ไม่มีคน มันเนี่ยคืออันไหนที่เป็นจับ humanoid อ่ะมันจะเนี่ย อันนี้มนุษย์แยกออกว่ามีคนไม่มีคน ใบไม้พัดก็ไม่ใช่ปัญหานี่เห็นปะตรวจจับ humanoid ได้ มันทำไม humanoid มันชื่อแปลกๆเนาะเนี่ย ตรวจจับเฉพาะที่เป็นคนจริง ๆ มันจะแยกออกว่าระหว่างตรวจจับคนกับตรวจจับเคลื่อนไหวนี่เห็นปะถือมะม่วงโจรขโมยมะม่วงเนี่ย ตรวจจับได้เลย สุดยอดมาก เนี่ยโดยรวมกล้องอันนี้โอเคเลยนะอ่ะเดี๋ยวผม จะพาไปชมภาพจากกล้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็ไปดูภาพตัวอย่างจากกล้อง จะถ่ายจากกล้องแล้วก็ จะอะไรนะ ถ่ายจากกล้องแล้วก็จะ test ว่ามันเป็นอะไรยังไงอ่ะ ไปดูภาพตัวอย่างจากกล้องกันดีกว่า ถ่ายในที่มงที่มืดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปดูกัน
สวัสดีครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตอนกลางคืน เปิดอินฟราเรด มันก็จะไม่เป็นขาวดำ แต่ถ้าเกิดเราแสงเยอะพอเราปิดอินฟราเรดก็ได้ มันก็จะเป็นภาพสีประมาณนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นภาพตอนแบบตีห้า ตีห้ากว่าก็เห็น แหมว่าตรวจจับจัดว่าคมชัดเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดกล้องที่ไม่ชัดนะมันจะแบบหญ้าเยอะจะแตกเป็นจะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้เนี่ยว่าเมื่อกี้ผมปั่นจักรยาน ไป มันก็เห็นแวบๆเนี่ย เห็นไหมว่ากล้องเนี่ยดูในภาพตอนกลางคืน มันโอเคมากเลย เนี่ย อันนี้เป็นภาพนิ่งนะ เนี่ยเดี๋ยวสักพักจะมี คน มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนี่เห็นปะใบมงใบไม้ เห็นมะลงแมลงบินนะจัดว่าโอเคเลยนะ คือถ้าเกิดกล้องไม่ชัดแมลงบินมันจะไม่เห็น แต่เมื่อกี้ภาพเป็นไรไม่รู้ ตัดไปแป๊บหนึ่ง เนี่ยแล้วก็เนี่ยดูดูเนี่ยแมลงบินเห็นแมลงบินผ่านฟิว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 แบบ โอเคในราคา หนึ่งพัน บาท แต่กล้องตัวนี้มันเป็นกล้องภายใน เอามาติดภายนอกฝนตกอาจจะพังได้ อันนี้ผมเอามา test ดูไง ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยว่า เนี่ย อันนี้ก็ตั้งให้ตรวจหมุน อันนี้ผมตั้งให้แบบหมุนตาม หมุนตามสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ย นะ เนี่ยเห็นปะหมุน หมุนตามสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ย อันนี้ผมปั่นจักรยาน จักรยานปั่นมาฟืบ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 เนี่ย ปั่นจักรยานตีสี่ตีห้าเนี่ย หมุนตามสิ่งที่เคลื่อนไหวเนี่ย ดีมากเลยกล้องตัวเนี้ย สุดยอดมาก เนี่ยครับ การมองเห็นในกลางคืนครับ อันนี้ผมปิดไฟมืดแล้ว เห็นไหมปิดไฟมืดก็เป็นแสงอินฟราเรดเนี่ย ตรวจจับ humanoid ได้ ฮะตรวจจับได้ คือมันจะตั้งได้หลายแบบมากเลยนะเออ หมวดตรวจจับกลางคืน ฮะ
แป๊บหนึ่ง ปั๊บมันจะตั้งเนี่ย ไหนวะตรวจจับกลางคืนตรงไหนไว้นะมากกว่าอ่ามองเห็นกลางคืนเนี่ยเป็นโหมดมาตรฐานโหมดใบหน้าโดยไม่ต้องสัมผัสโหมดป้ายทะเบียนลองโหมดมาตรฐานดิ ไอ อาร์ คัทเป็นกลางคืนมันจะต่างกันยังไงวะแต่ละอันยังลองเล่นไม่หมดเลย เนี่ยอันนี้เป็นโหมดโหมดมาตรฐาน โหมดมาตรฐาน อ่ามันต่างจากไอ้โหมดทะเบียนโหมดทะเบียนอาจจะแบบโฟกัสถ้าเกิดท่านไปติดข้างนอกอาจจะต้องใช้โหมดทะเบียนมันอาจจะแบบทำตัวหนังสือให้ชัดอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวลองโหมดอื่นอีกดิ ไอ อาร์ cut มันจะมีเนี่ย วันเนี่ย วันนี่คืออะไรเดี๋ยวลองดูก่อน วัน โอ เอ็น วันนี่คือไม่ได้เปิด มืด ผีหลอก เราลองหมดทุกโหมดดิตัวจับเวลาอ๋ออันนี้เป็นตัวจับเวลาว่าเปิดโหมดกลางคืน เฉพาะ กลางคืน นี่ อันนี้หกโมง หกโมงมันก็ยังไม่เปิดนี่เห็นปะเพราะว่ามันมันหกโมงสามเจ็ดแต่ถ้าเกิดเราตั้งเวลาเป็น เราตั้งเวลาเป็นหกโมงเปิดล่ะ ปึ๊บนี่ สมมติเราตั้งเวลาเป็นหกโมงเปิดใช่ปะ เนี่ย เปิดเมื่อกี้มันเปิดทุ่มนึงเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งเวลาเนี่ยเห็นปะมันจะเริ่มเปิดอินฟราเรดตอนหกโมงอืมเราตั้งเวลาได้ คือบางครั้งเราก็ไม่อยากเปิดอินฟราเรดกลางวันเปลืองแบตหรืออะไรอย่างเงี้ยเปิดตอนหกโมงแต่ถ้าเกิดท่านตั้งไว้ในห้องมืดๆอย่างเงี้ยท่านไม่ต้องไปตั้งเวลาหรอก นี่ห้องมืดๆเออเออเออเนี่ยสามารถเห็นได้ในตอนกลางคืน อ่ะ ลองมันมีหลายโหมดเหลือเกินโหมดกลางคืน มันต่างกันยังไงวะเนี่ย ปึ๊บโหมดกลางคืน Act Passive Passive Active นี่ไม่รู้บอกตามตรงว่าไม่รู้มันคืออะไร Passive น่าจะแบบว่ามีการขยับแล้วเปิดอินฟราเรดอย่างนี้เหรออันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่ามันคืออะไร ก็ไปลองเล่นกัน มันมี Passive แล้วก็มี Active นี่ มี Passive Active ไม่รู้มันต่างกันยังไง นี่กลางคืน แต่โหมดเดิมที่ผมตั้งคืออันนี้ เนี่ยเห็นไหม กลางคืนก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้ห้องนี้มืดมากเลยมืดมากไม่มีไฟเออห้องนี้ไม่มีไฟเพราะว่าปิด ปิดอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวลองปิด ปิดโหมดกลางคืนดูจะให้เห็นถึงความมืดมืด อ่ะ ปิดเนี่ย เปิดเป็นโหมดวัน เนี่ยมาดูความมืดจริงๆของห้องเนี้ย คือไม่ได้เปิด เนี่ย มืด แต่มันก็มีแสงเข้ามาหน่อยๆ แต่มันคือความมืดที่แบบเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีไฟ ขี้เกียจปิด ตอนแรกไอ้แสงอันนั้นไม่มี มันแสงจากห้องข้างๆ แต่ถ้าเกิดเห็นปะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยกลางโจร แต่ถ้าเกิดเราเปิดโหมดกลางคืนได้ปะ เราเปิดโหมดกลางคืน มันจะเห็น เออ มันก็โอเคเลยนะในการใช้โหมดกลางคืนของไอ้ตัวนี้ ในห้องมืดๆ อ่ะ โหมดกลางคืน เอามา นี่ตั้งเป็นกลางคืน ปุ๊บ นี่เห็นไหม สุดยอด